กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ
ปาโต
กัปตันก็ไปยามเบ็ดหากะมาเนาะพี่น้องเนาะ กัปตันก็บ่มีความสามารถเอาโทรศัพท์ไปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่าน้ำห้วยมันเลิกพี่น้องเอ้ย ห้วยโมง มันมีชลประทาน นี่แหละ ปลาสิใส่มาได้เนาะพี่น้อง
แม่นอีหลี
นี่
ครับ อย่าพากูเบิ่งปากเอากัน ปิดก่อนคลิปนะ
เดี๋ยว
แป๊บนึง
กัปตันก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เพราะว่าน้ำห้วยมันเลิกพี่น้อง นี่ โอ้โห พี่น้อง ก็ได้อยู่ได้เนาะ
โคมยังบ่ได้ออกแต่หัวอยู่พี่น้อง
เทิงปลาไหล เทิงปลาดุก เทิงปลาข่อพี่น้องเอ้ย เทิงปลาขาว ปัน ปัน ปัน
เอาหน่อยไหม
หอยปันนะแม่มึง
ปันโลดเลย
ถ่ายคลิปนี่ <laughs> ห้ามปันลำเอียงเด้อ <laughs> เออ ปันบ่เป็นได้ เนาะพี่น้อง ใส่มากันแบบนี้แล้วมาปันกันบาดนี้พี่น้องเอ้ย อู้ย บ่ได้ใส่เบ็ดมานำกันนี่ ตั้งแต่บักไทยไปเอาเมียนะเฮ้ย เออ ตั้งแต่ลงกรุงเทพฯ ปาดโต
บ่ได้ลงห้วยมานำกันนี่
ปัน ปัน ใส่หยังเนี่ย ไอ้บอย ต้มอิหยังเกาะ ปลาไหลเขาต้มแนวใดเกาะมันแซ่บนะ
ต้มเป็ด ต้มเป็ด
ต้มเป็ดปลาไหล ไผเคยเฮ็ด
โอ้ ใส่สุก
เฮ็ดบ่เป็น
บ่มีไผกินบ่
อันนั้นพ่อน้องแทนปั่นพี่น้องเอ้ย นับโตนำติ จั่งได้ลืม
พอแล้ว
เฮ้ย ปลาบ่ได้หลายพี่น้อง ให้นับโตอีก
พอแล้วอยู่ได้เว้ย
แน่แน่แน่
เห็นว่าแล้วก็ได้
สิย้านอิหยังปลาหักเงี่ยงอะนะ
โอ้ย ตัวหัวเงี่ยงปุ๊
<laughs> เออ เงี่ยงแหลมตำน่ะ ยังพอส่ำหนึ่ง เจอเงี่ยงปู้ตำนี่อย่าโลดได๋ ตายกี่จักโตเฮ้ย
ใส่บ่ได้ตายนะ
ยามมื้อเช้าน่ะหลูดจนเบิด จักหลูดหรือคนจักไปลักยามก่อนบ่บุเนาะเฮ้ย ที่ได้นะคือไอ้คันเบ็ดจมน้ำเขาบ่เห็นนะ กัปตันก็สันนิษฐานไปซื่อๆเด้อพี่น้อง บ่ได้ปักปำผู้ใด <laughs> เพราะว่ามันหลุดจนเกือบคู่คันแหม ย่างแล้วไอ้ปลาดุกเฮาหมักเกลือไว้ในๆน่ะ ปลาไหลเด้ คนละสอง
โอ้ย พอดีเลย
ปุ้ย ปลาไหลก็พอดีเป๊ะเลย จับเอานะแม่น่ะ มันสิไปแล้วน่ะ จับแบบคือกูเว้า คือกูเฮ็ดนั่น หนีบจอกนั่น
หมากเบ็ดก็มี
ปลาไหลถอดไอ้แบบปลดเบ็ดบ่ได้พี่น้อง ถิ่มใส่ถังนั่น ถิ่มใส่ถังนั่น มันลอยออกคือเก่า เออ
มาตัวเป็นเด้
อ เออ มันเป็นอยู่ตัวนั้นน่
ะ เป็นสองตัว
โอเค
ตัวนี้อยากตายเว้ย
ตายตัวใดเป็น
ตัวนี้ก็ตาย
คือกัน เอาแล้วแหละ เออ ย่างมื้อนี้แหละ
โอ้ย ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดบ่ เฮ็ดบ่เป็นว่
ะ หาถุงยางมาให้เฮาแม่
ใส่ของนี่เด้ ใส่ของเมือโลด ยังสิอันนั้นอยู่
บ่นะ ของใหญ่ก็ดอก <laughs>
โตก็เปลี่ยนใส่ของน้อยน่ะนะ โตสิเอาโตใดอะน่ะ เฮ้ย โตสิเอาโตใด
โตใดก็ได้
เอาโลดแล้ว
เอาเสียปลาค่อ
เออ เอาโลด เมือป้อนลูกโต ป้อนบักแทน โอเคเนาะพี่น้อง เฮาปันกันก็ได้เอี่ยนคนละสองโต แล้วก็
ปลาดุกนี่นะ
พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ
หก เจ็ด
เออ ไปใส่เบ็ด พอได้อยู่ได้กิน
หา
พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากปันกันแล้วกับหมู่แล้วก็ให้บ่าวบอยย่างเนาะพี่น้อง โตมันตาย
พี่น้อง ได้ย่างปลาบ่าวกัปตันเนาะ
<laughs> สบายดีอีกครั้ง
หาใส่เบ็ดมา
ย่างกินกับตำแจ่วพริกดิบมื้อนี้ หนึ่งโต อาหารเช้าเฮา เอี่ยนสองโต ให้อ้ายบอยเฮ็ดเมนูเด็ดๆกิน ต้มส้มเนาะ
ต้มโคล้
นี่ปลาดุกนาเด้อพี่น้อง บ่ หลุดหลายยามมื้อเช้านะ ผัวเจ๊บ้านนอกพุ้นน่ะ ระวังรถไถพาเข้าลักฮั้วเด้ กินข้าวกับปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกัปตันก็สิให้เบิ่งฮ้านของกัปตันเนาะ คืบหน้าฮอดไสล่ะพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งมื้อละน้อย คืบหน้าไปมื้อละน้อย เฮ็ดกันสามคนมันเลยซ้า กล้องคือมัวแท้นี่ โอ้ น้ำถืกบ่จัก ฮ้านกัปตันก็ได้ก่อแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง แล้วทุกแผงแหละ แล้วก็เทคานทับหลังพี่น้องเอ้ย เททับหลัง หนึ่ง สอง สาม หากะเททับหลัง หากะแล้วสองคาน มื้อวานนี่หากะก่อแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกันสามคนงานก็เลยบ่เดิน งานก็เลยซ้า ที่จริงก็เฮ็ดเบิดมื้อพี่น้อง มันหักซ้า นี่ แล้วเป็นที่เรียบร้อย แผงเมื่อวานนี่ก่อแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่แหละ กัปตันก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ พ่อแม่อาป้าลุง ที่ฮักแพงกัปตัน แล้วก็เข้ามาติดตาม แล้วก็รับชมคลิปของกัปตันเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กัปตันเนาะ กัปตันก็ขอขอบบุญขอบคุณ ต้นหมากเตี้ย กัปตันปลูกเองหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย อันนี้กำลังงามเลย ใส่ขี้ค้างคาวพี่น้องเอ้ย ขี้เจียที่กัปตันกวาดเอาแหละ เขียวปื้อๆขึ้นเลย งามขนาดขี้ค้างคาว โอ้ สุดยอด ต้นหมาก มีหนึ่ง สอง สาม ต้นหมากเตี้ย สาม แล้วก็สี่ ตัวนี้เอามาปลูกนำหลัง มันตายแล้วเอามาปลูกนำหลังพี่น้องเอ้ย สี่ แล้วก็ห้า หก มีหกต้น มันข้ามไปอำเภอชานุมานบ่ได้พี่น้องเอ้ย ข้ามไปไทยบ่ได้ ข้ามไปไทยบ่ได้ มันก็เลยบ่ได้ไปซื้อมาปลูกใส่ สี่ต้น อันนี้ก็เป็นต้นโพ โพเงินเนาะพี่น้อง โพเงิน กัปตันเอามาปลูกหลายเทื่อแล้วมันบ่ติด จนให้แม่เฒ่ามาลงมือปลูกให้มันเลยติดบาดนี้ ปลูกเป็นขนาด เดี๋ยวกัปตันสิย่างไปเฮือนบ่าวไก่ก่อน โอ้ย หอมดอกกลางของเด้ พู้น อยู่ในวัดพี่น้องเอ้ย หอมกุ้มๆ โอ้ย บ่แต่ฝนตกหนทางนี่บ่ว่าอยู่ไสพี่น้องเอ้ย เออ เฮ้ย ไก่ ทำไรวะ มาตรวจเยี่ยมยามเฮือนบ่าวไก่เนาะ เพิ่นได้มีการก่อสร้างมาเบิ่ง มาพี้ มาพี้ มันแนะนำมึงดู เฮ็ดหยังแหน่ <laughs> โอ้ เพิ่นกระเทิบเนาะ ถามช่างโครงหลังคาเหล็ก ผัดเอาไม้ โอ้ย
บ่พุ่น
ใส่ทางหน้านี้
เฮ็ดทางหน้า
เออ อย่าลืมติดต่องาน <laughs> ป้า ตกเขิงเป็นที่เรียบร้อย ยกเสาเป็นที่เรียบร้อย
เรียบร้อยเฮ้ย มื้อนี้ก็เทคานมื้อนี้ เทคานลง
คานอันนั้นเลย คานรูปเลย บ่ต้องเอาดินเข้า ง่ายดีแนวนี้ ลุง ลุง เลี้ยงจักโตละไก่นะ เขาสนั่นกันละได๋ <laughs> ไก่หนุ่มๆนะ 6-7 เดือนน่ะ <laughs> พี่น้องทางใดมักไก่ชนก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ส่งสายพันธุ์ดีๆมาให้กัปตันพัฒนาแหน่เด้อ
โอ้ย กัปตันไปตียามใดเสียเงินตลอด โอ้ย บ่ส่งมาดอก
เสียจนจุก เล่นไก่ชนกะพี่น้องเอ้ย
บ่าวไก่อัน เพิ่นแนะนำไก่เพิ่นเทื่อหนึ่ง ไอ้เบลเอ้ย บ่าวกัปตันน่ะว่าไก่กูเก่งเด้อว่าซั่น
เออ
เก่งได้แน่นอนว่า ข้อยก็ฝากไว้ทำมา 100 สุดท้ายเอ้ย เสมอเลย
เจ้า <laughs> เจ้าแล้วเอาเงินมาคืนอีก
คืน 100
เออ เก่งเกิน เก่งบัดเจอเก่งเฮ้ย
นี่แหละเหนือไผเหนือฟ้า เก่งกว่าฟ้าอย่างนี้
เก่งเฮาอยู่ในสายตาเฮา บัดไปเจอเขา เขาก็เก่งคือกัน
ตัวนั้นเอามาใส่กับตัวเห็นลงคือว่างามบ่
เหยื่อนะ เอามานำเสี่ยถอยสิไปส่งเขาแล้ว
โอ้ย เอาลุงตุ้ย
สิไปส่งแล้ว
เอามามันบ่สู้ไก่
บ่
โอ้
ลูกไก่เสี่ยถอย
โอ้
คือไก่คืองามอยู่
ไก่งามซื่อแล้ว
ตีแล้วมันเจ็บแล้วเอามาแล้วไก่ใหญ่เวียนแล้วมันบ่สู้บัดนี้ เฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ กำลังสิเฮ็ดกินบ่น่ะ
กิน
โอ้ มีหยังแหน่น่ะ
อันว่าสิต้มปลาหนึ่งพักนะก็แล้วมีอัน
เฮ็ดกินให้สร้างบ่
ว่าซะเละว่าสิเฮ็ดสู่สร้างกินแหละนี่เด้มีอันลีนไปซื้อลีนมามัก
เออ ปาโต
ลิ้นจะเสร็จได้กินไหม
โอ้ยลืมสบายดีพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้สร้างอาหารเกิด
สิย่างมักไว้
ลงงัวน้อยตัวหนึงว่าสิครับ
หึ
นี่พัดลมงัวน้อยตัวหนึงว่า
เออ ตัว800ผู้เหลือแล้วเพื่อนเอ้ย
เหลือเลย
ของกูเหลือเลยหนึ่ง สั่งเผื่อเด้
ของมึงน่ะบักกว้างยังเหลือ
เหลือหน่อยเดียว
เหลือเราฮอดร้อยบ่ครับ
ของสั่งเผื่อเนาะ สั่งเผื่อบ่ฮอด โอเคเนาะพี่น้องมาเบิ่งความเคลื่อนไหวของเฮือนบ่าวไก่ ตันก็สิได้เลาะเข้าวัดก่อนพี่น้องเอ้ยเมื่อเอาเด้อ
โอเค
เลาะเข้าวัดก่อนไปหายาคู่ก่อนไปเบิ่งอะนะ มื้อน่ะไปม้างไอ้ ลำโพงไอ้ม้างปากเลอะได้มื้อน่ะซอยยาคู่ ฮะ เออ อือฮึ ปอต้มมะคุงยาคู่คืองามแท้อันนี้ ปุ้ย ดกขนาดพี่น้องเอ้ยผู้ มะคุงหญ้าอยู่วัด นี่ก็เป็นตูบไม้พี่น้องหลังคาไม้ หลังคาสีมันเก่าแล้วเอามาเฮ็ดเป็น แบบว่า ตูบนั่งเย็นพี่น้องเอ้ยหลังคาไม้เย็นคักแท้เด้นี่ สุดยอดเลย ผู้ มื้อหน้ากัปตันก็มา ซอยหญ้าบุญ เอาปักเลือลงมาเอาไอ้ห้างนกออกแต่ปักเลือพี่น้องเอ้ยแป้งปักเลือซอยยาคู่บุญ ยาคู่ในบ้านแล้วกัปตันมาซอยเพิ่นเฮ็ดกันสองคน มาเฮ็ดแล้วก็มา ใส่แอม <laughs> มาใส่แอมมาประกอบเบิ่งมาเว้า ดังดีล่ะ เนาะย่า <laughs> เออว่าซั่น โอเค ตันก็จะขึ้นเมื่อแล้วบัดนี้ มอสำนีกัปตันก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวกัปตันเนี่ยเด้อพี่น้อง สบายดีสบายดี